สวัสดีค่ะ วันสำคัญวันหยุดประจำเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2566 มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่ 1 กรกฎาคม วันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ วันที่ 4 กรกฎาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ วันที่ 6 กรกฎาคม วันจูบสากลค่ะ ค่ะที่จัดให้วันนี้เป็นวันสำคัญก็เนื่องจากการจูบนะคะ เป็นกิริยาที่แสดงความรักอย่างเป็นสากลค่ะ บางวัฒนธรรมการจูบก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความเคารพ การทักทายและมิตรภาพค่ะ วันที่ 7 กรกฎาคม วันพูดความจริงค่ะ จัดขึ้นมาเพื่อให้เราแสดงความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะคะ และห้ามโกหกกันทั้งวันค่ะ วันที่ 11 กรกฎาคม วันประชากรโลก และวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนารายณ์มหาราช วันที่ 13 กรกฎาคม วันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธารีนาถค่ะ วันที่ 28 กรกฎาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ เป็นวันหยุดธนาคารและวันหยุดราชการค่ะ วันที่ 29 กรกฎาคม วันภาษาไทยแห่งชาติ และวันอนุรักษ์เสือโลก วันสุดท้ายนะคะ วันที่ 30 กรกฎาคม วันผู้พิทักษ์ป่าสากล และวันมิตรภาพสากลค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ